สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ชาว YouTube ทุกท่านแล้วก็แฟนเพจทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะจะลงสองช่องทางนะคะ นั่นก็คือทาง YouTube แล้วก็ทางเพจนะคะอ่ะวันนี้นะคะที่จ๋ามาอ่าทำคลิปนี้นะคะ ก็คือจะแจ้งให้เพื่อนๆนะคะได้รับทราบนะ อ่ะมาฟังนะคะเรื่องมะขามนะมะขามตอนนี้นะคะตอนนี้นะอ่าจะหยุดรับนะคะจ๋าจะปิดรับออเดอร์มะขามหมูนะคะปิดรับคือไม่รับแล้วนะคะมะขามหมูอ่าจะเป็นมะขามสุกของสีชมพูนะคะสีชมพูเนาะซึ่ง จะมาทุกรอบวันพฤหัสนะคะจะมาทุกๆวันพฤหัสแล้วค่ะนี้ รอบวันพฤหัสนะคะรอบเนี้ยอ่าถ้าถ้ายังว่างนะคะเดี๋ยวจ๋าแจ้งให้เพื่อนๆได้จับจองนะคะถ้าหมูก็จะเป็นหมูแบบพร้อมกินกระเทาะเลยนะคะกระเทาะเลยในรอบวันพฤหัสนี้นะคะแต่ถ้าอ่ารอบเต็มนะคะต้องรอพฤหัสหน้าแต่ส่วนมะขามหวานพันประกายทองนะคะพันประกายทองเนาะ จะมีให้จับจองอ่าในรอบสิ้นปีนะคะแต่จ๋าจะเปิดรับออเดอร์วันที่ยี่สิบหกนะคะยี่สิบหกธันวานะคะ ประมาณวันที่สองมกราจ๋าจะส่งนะคะจะเป็นพันประกายทองจ๋าจะรับมาเฉพาะออเดอร์จับจองนะคะแล้วคราวนี้ บางท่านนะคะ อาอาจจะจับจองแบบแบบที่ว่าจ๋านัดนะที่จ๋านัดส่งวันจันทร์นะคะส่งวันจันทร์หรือวันพฤหัสเนี้ยก็ต้องรอรอบนะคะแล้วคราวนี้บางท่านอาจจะบอกว่าติดต่อจ๋าไม่ได้หรือจ๋าบล็อกเฟซหนีไม่ได้หนีนะคะไม่ได้หนีนะคือ บางครั้งนะคะจ๋าก็มีธุระมันไม่มีเน็ตใช่ไหมคะหรือว่าบางครั้ง เน็ตของคุณนะคะอาจจะไม่มีช้าหรือว่าคลื่นไม่มีติดต่อจ๋าไม่ได้แล้วก็ บอกว่าจ๋าหนีนะคะโอนตังมาแล้วจ๋าหนีจ๋าไม่ส่งไม่ใช่นะคะถ้านะคะจ๋าส่งนะคะจ๋าบอกส่งถ้าหากว่ามันตกหล่นหรืออะไรจ๋าจะแจ้งจะรับเงินคืนไหมอะไรเงี้ยอ่ะจ๋าแจ้งนะคะแล้วคราวนี้มะขามหมูนะคะมีปัญหาเยอะมากนะจ๋าดังนั้นจ๋าขอปิดรับตั้งแต่ รอบนี้เป็นต้นไปนะคะคือปิดรับไปเลย มะขามหมูถ้าใครได้รับแล้วนะคะอ่าถ้าถ้าอันไหนยังไม่กระเทาะเปลือกนะคะก็ให้ทิ้งไว้ก่อนนะคะคือรอให้มันกระเทาะเปลือกก่อนเนาะแล้วค่อยแกะนะคะมันไม่ใช่อ่าไอ้นี่เนาะเพราะว่าต้องรอหน่อยนะคะมะขามหมูเนาะต้องใช้เวลาหน่อยนะคะเพราะว่าจ๋าก็กลัวว่าจะกว่าจะไปถึงแล้วมันจะสุกใช่ไหมจ๋าก็เลยเอาเป็น อ่าแบบหมู หมูเขาเรียกว่าอะไรนะ หมูหมูยังไม่กระเทาะเปลือกนะคะเพื่อที่ว่าจะไปถึงเพื่อนๆอ่ะมันมันจะได้แบบกระเทาะเปลือกอะไรอย่างเงี้ย อ่าอันนี้จ๋าก็เลยแจ้งไว้นะคะว่า เอ่อถ้าใครนะคะเอาเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าใครไม่ไว้ใจนะคะไม่ไว้ใจก็ไม่ต้องโอนจองนะคะไม่ต้องโอนจองนะคือไม่ต้องสั่งนะคะคือต้องรอรอบก่อนถ้ามะขามมีอยู่ในมือแล้วอ่ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าหากว่าเพื่อนๆแบบเขาเรียกว่าอะไรไม่ไว้ใจใช่ไหมก็ยังไม่ต้องโอนแต่ถ้าว่ามาทักตอนที่ว่าวันที่มีมะขามอ่ะ แล้วค่ะเนี่ยมะขามหมดรอบอ่ะก็ ต้องรอรอบต่อไปนะคะหรือไม่งั้นก็ ต้อง อืมรออะรอนานหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจ๋าก็ต้องเอ่อรอมะขามส่วนที่ไว้ใจได้หน่อยนะคะเพราะว่าโดนเยอะเลยก็ไม่เป็นไรนะคะใครที่ยังคงเป็น เอฟ ซี แล้วก็เป็นลูกค้านะคะจ๋าก็ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากเลยนะเพราะยังไงนะคะจ๋าขอแจ้งไว้นะคะว่าจ๋าไม่ใช่มะเจ้าของสวนมะขามนะคะจ๋าไม่ใช่สวนมะขามแต่จ๋าก็ไปหามะขามที่แบบว่าเอ่อที่ว่า น่าจะดีนะคะน่านะ อ่าจะดีแต่ก็ดีนะคะแต่คราวเนี้ย บางครั้งนะคะการค้าการขายใช่ไหม ใครที่แช่งจ๋าอ่ะใครที่แช่งจ๋านะจ๋าไม่รับนะคะเพราะอะไรไม่ใช่ว่าจ๋าไม่หลอกขายนะคะจ๋าก็อ่าไม่ใช่เจ้าของสวนนะที่แบบว่าจะเคลมได้อะไรอย่างเงี้ยต้องขออภัยด้วยนะคะต้องขอโทษด้วยดังนั้นนะคะนับจากนะนับจากรอบนี้ไป จ๋าจะอ่าให้เพื่อนๆสั่งจองเฉพาะรอบวันพฤหัสนะคะรอบวันพฤหัส อ่าแล้วถ้ามีมะขามนะคะเดี๋ยวจ๋าจะแจ้งว่าเออมะขามยังว่างกิโลอะไรเงี้ยใครอยากได้ก็ให้ทักอะไรอย่างงี้ดีกว่าเนาะเอ่อกันไว้แล้วก็อ่าถ้าอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะจะเป็น มะขามสุกพันธุ์ประกายทองนะคะพันธุ์ประกายทองเนาะอ่าจะมีตอนปีใหม่แล้วใครที่อยากอ่าอยาก สั่งจองไว้อ่ะอืมหวานนะคะหวานมากอ่าจะเป็น ขอเริ่มจองเปิดจองออเดอร์วันที่ยี่สิบหกธันวานะคะยี่สิบหกธันวาอันนี้ก็เลยฝากแจ้ง เอฟ ซี เอาไว้ก่อนเนาะอ่ายังไงก็ขอขอบคุณนะคะทุกท่านที่อ่าสนับสนุนนะคะที่รักจ๋าแล้วก็ไว้ใจนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ เอฟ ซี จากต่างประเทศเลยคือไว้ใจอ่ะไว้ใจจ๋ามากเลยเนาะโทรไลน์มานะคะสั่งจองไว้เลยโอนเงินมา สามพัน กว่าบาทจ๋าบอกว่ารอบวันพฤหัสนะคะรอบวันพฤหัสโอนจองมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะวันพฤหัสที่แล้วนะจ๋าบอกว่ามะขามยังไม่มีมะขามอาจะมีในรอบวันพฤหัสนะคะรอบวันพฤหัสที่จะถึงเนี้ยอืม ความที่ว่าเป็น เอฟ ซี กันมานานนะคะสองปี ปีที่แล้วนะคะเป็นลูกค้าจ๋ามาทั้งปีเลยปีนี้นะคะคือโอนเงินมาเลย สามพัน กว่าบาทอันนี้คือความไว้ใจนะคะจ๋าบอกวันไหนก็คือวันนั้นแต่ถ้าไม่สามารถส่งให้ได้จริงๆจ๋าจะแจ้งเลยจะทักส่วนตัวไปแจ้งเลย ไม่มีหนีนะคะแล้วใครที่ได้แบบว่าไม่ตรงใจนะคะจ๋าต้องขออภัยรสชาตินะคะจะอมเปรี้ยวนิดๆนะคะจะอมเปรี้ยวถ้าใครชอบกินหวานจัดจะบอกว่าเปรี้ยวจัดแต่ถ้าใครชอบรสชาติแบบอมเปรี้ยวจะบอกอร่อยนะคะอันนี้แจ้งไว้เลยอันนี้แจ้งแจ้ง เอฟ ซี นะคะ คือบางท่านอาจจะบอกว่าของจ๋าไม่ตรงปากหรือว่าอ่าไม่โดนใจหรือว่าจ๋าไปหลอกขายบอกเลยนะคะไม่ได้หลอกนะคะไม่ได้หลอกแจ้งนะคะว่ามันมีติดเปรี้ยวนิดนึงนะคะมันไม่ใช่พันธุ์ประกายทองหรือว่าสีทองนะคะดังนั้นนะคะสีชมพูรอบนี้นะคะจะติดเปรี้ยวนิดเดียวนิดเดียวนะคะแล้วก็จะมีเฉพาะรอบวันพฤหัสส่วนประกายทองนะคะสุกประกายทองจะมีรอบวันรอบสิ้นปีนะคะรอบปีใหม่นะอาจจะส่งให้นะคะแล้วส่วนราคานะคะราคาเดี๋ยวจะแจ้งนะจะมี แบบแบบราคาโลละหนึ่งร้อยกับหนึ่งร้อยห้าสิบเหมือนเดิมนะคะแต่จะเพิ่มมาจะมีโลละหนึ่งร้อยนะคะอันเนี้ยก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆนะคะรอนะคะรอวัน วันที่ยี่สิบหกนะคะเดี๋ยวจะแจ้งนะคะว่าโอเคยังไงเมื่อไหร่นะคะแล้วก็โลละเท่าไหร่อ่าแล้วมีโปรอะไรเดี๋ยวจะแจ้งไว้เลยนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะเตรียมเลยนะคะเตรียมเตรียมติดตามจ๋าไว้ก่อนนะคะส่วนใครนะคะที่ไม่ไว้ใจก็ไม่เป็นไรไม่สั่งจองไม่สั่งซื้อนะคะเพราะว่าบางที บางคนทักมาจองแล้วค่ะเนี้ยจ๋าก็ไปหามะขามมาใช่ไหมจ๋าทักไปมะขามมีแล้วจ๋าก็โดนเหมือนกันไม่ใช่ไม่โดนนะคะแต่จ๋ารับผิดชอบพอนะคะก็ พอพอพอจ๋าไปเอามะขามมาแล้วอ่ามะขามมีพร้อมแล้วเขา คือเขาไม่ติดต่อเขาขอยกเลิกออเดอร์อันนี้จ๋าโดนมาเยอะแต่ก็คือมันไม่เป็นไรนะคะ ดังนั้นนะคะเงินหลักร้อยนะ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องซีเรียสนะคะเพราะว่า เอฟ ซี จ๋าจริงๆโอนเงินมาเลยสั่งปุ๊บโอนปั๊บ สามพัน กว่าบาทบอกวันพฤหัสอ่ะวันพฤหัสจ๋าจะส่งคือแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือคำไหนคำนั้นนะคะดังนั้นนะอ่าแล้วก็มะขามนะคะจะแจ้งไว้ว่าถ้ายังไม่กระเทาะเปลือกนะคะต้องรอหน่อยนะคะรอให้กระเทาะเปลือกแล้วค่อยแกะนะคะสำหรับมะขามหมูเนาะ อ่ายังไงก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้าใจแล้วก็อ่าที่ติดตามจ๋าเนาะก็ขอให้ถูกหวยกันนะคะในงวดวันที่สิบหกธันวานี้เนาะอ่าถ้าถามว่าเล่นตัวไหนนะ อ่าจะเป็นศูนย์ห้า ศูนย์สาม หนึ่งห้านะคะศูนย์ห้า ศูนย์สาม หนึ่งห้าแล้วก็อ่าแปดหกเนี่ยดังนะคะแปดหกดังแปดหก แปดห้าเนี่ยอ่าถ้าหาซื้อได้ก็หาซื้อเอาไว้นะคะงวดที่แล้วออกไปแล้วแปดสองนะคะแปดห้านะงวดนี้ก็ลองลุ้นดูนะคะเพราะว่า ตัวเลขกลมๆไม่มีอะไรแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ